อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าต่างคนต่างมีวิธีมัดใจกันได้ยังไงครับ
ค่ะ
ใน10 ปีแล้ว
อ๋อ
เข้าใจเขาแล้วก็ ยอมได้ก็ยอมครับบางอย่างเราก็ต้องยอม
<laughs>
อันไหนที่เราจะชนะได้เราก็ขอบ้างนิดหน่อยก็กรุ้มกริ่มกันไปครับเชื่อว่าคู่ที่คบกันมา
ดีมากครับ
มันต้องมีเรื่องทะเลาะกันบ้างนิดๆหน่อยๆครับเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าถ้าเรา
ค่ะ
รู้จัก ยอมแล้วก็คุยกันมันผมว่ามันก็ผ่านไปได้ครับและทางที่ดีที่สุดที่เราอยู่กันได้ถึงวันนี้ก็คือเชื่อใจกันครับ
Bum bum ba da bum bum ba da bum bum ba ba dum bum ba da bum bum ba bum bum ba da bum bum ba. Honey, honey, I can see the stars all the way from here. Can't you feel the glow on the window pane? I can feel the sun whenever.
ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ยังคงอยู่ตรงนี้นะคะไม่หนีหายกันไปไหนขอบคุณที่ร่วมเป็นสักขีพยานในความรักของเราทั้งคู่นะคะขอบคุณมากจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
From ear to ear. But I know, oh, nothing's perfect, but it's worth it after fighting through my tears. But finally you put me first, and baby it's you. You're the one I love, you're the one I need, you're the only
แต่ชีวิตจริงไม่ใช่ อันนี้เพิ่งเริ่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกคนที่จะอยู่กันต่อไปอ่ะ หนักนิดเบาหน่อย นะครับ ก็ต้องอภัยซึ่งกันและกัน แค่นี้มันก็อยู่กันสบายแล้วนะครับ ก็ขอให้ทั้งคู่จง ประคอง นาวาแห่งความรักเนาะ นะให้มันวิ่งขิว ไปเลย นะครับ จนถึงฝั่ง
ผู้บ่าวสาวลูกทั้งสองนะครับ ในเรื่องของการครองเรือนนะครับ จงประสบแต่ความสุขสำเร็จ นะครับ มีความรุ่งโรจน์เป็นคู่ที่เกื้อหนุนจุนเจือกัน นะครับใจจนถึงลูกหลาน
เรื่องความรัก คงไม่ต้องพิสูจน์แล้วมันผ่านมา10 กว่าปีแล้วนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่ยืนยาวมากขอให้ทั้งคู่นะครับรักษา ความรักตรงนี้ไปให้นานๆ
Ask me why I'm smiling out from ear to ear. But I know, oh, nothing's perfect, but it's worth That
ขอบคุณพ่อที่ support หนูแล้วก็ทำให้หนูเป็นหนูจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณคุณแม่ด้วยที่ให้ความรักให้คำปรึกษา คุณแม่เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตหนูจริงๆโสดๆเชิญมาด้านหน้าเลยค่ะคนไหนโสดจะได้รู้นะคะเผื่อมีหนุ่มๆในงานที่โสดๆอยู่จะได้จับจองถูกใจคนไหนนะคะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
You're the one I can always call when I need to make everything stop. Finally, you put my love on top.
ไปแล้วค่ะ
You're the one I love. Baby, you're all I need. And you're the only one I see. So come on, baby, it's you. You're the one that gives your all. You're the one I can always call when I need to make everything stop. Finally, you put my love on top.
ก็ขอบคุณมากที่ ยังจับมือกันจนถึงวันนี้แล้วก็อยากจะให้ จับมือกันตลอดไป อย่าปล่อยมือจากกัน
เราก็คงจะต้องเดินก้าวไปด้วยกันครับแล้วผมก็อยากให้สัญญาว่า ผมไม่มีทางปล่อยมือจากเขาแน่นอนครับ
ค่ะ
อยากจะขอบคุณครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังดีเสมอครับ